มาต่อกันที่แวดวงฮ่องกงกันบ้างดีกว่าครับกับคนนี้เลยนะครับเหลียเจอิงครับหลังจากเขาเนี่ยเป็นมะเร็งมากว่า 10 ปีนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวดีแล้วเพราะว่ามะเร็งของเขาเนี่ยได้รักษาหายแล้วครับ หลอเจอิงนะครับดาวตลกรุ่นใหญ่ที่คอหนังเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในหนังตลกหลาย ๆ เรื่องนะครับที่นำแสดงโดยโจซิงฉือเขาได้ต่อสู้กับโรคมะเร็งตับมานานนับ 10 ปี ซึ่งภายในปี 2013 นะครับหลอเจียอิงเนี่ยได้ผ่าตัดนำก้อนเนื้อร้ายออกไปแล้ว และหลังจากนั้นนะครับก็ได้รักษาอาการป่วยอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวดีออกมาแล้ว เนื่องจากการตรวจร่างกายครั้งล่าสุด พบว่าหลอเจียอิงไม่มีเซลล์เนื้อร้ายหลงเหลืออยู่แล้วครับข่าวนี้นะครับสร้างความดีใจและก็โล่งใจให้กับหลอเจอิงและก็ภรรยาวางหมิงฉวนเป็นอย่างมาก เนื่องจากหลอเอียจิงนะครับตรวจพบว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็งตับในระยะที่3นะครับมาตั้งแต่ปี 2004 และหลังจากนั้นนะครับก็เข้ารับการผ่าตัดมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งของหลอเจอิงนะครับก็ทำให้วางหมิงฉวนที่เคยป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านม และมะเร็งต่อมไทรอยด์มาก่อน และรักษากระทั่งหายเป็นปกติได้ ตัดสินใจนะครับหันหลังให้กับวงการบันเทิง เพื่อที่จะได้ใช้เวลาที่มีอยู่ทั้งหมดในการดูแลสามีได้อย่างเต็มที่ โดยหลอเจียงอิงนะครับเผยว่าเขาเนี่ยรู้สึกดีมากๆที่หายป่วย เนื่องจากต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็ไม่ต้องรับการรักษาด้วยการทำคีโม ไม่ต้องผ่าตัดเอาเนื้อร้ายออกจากร่างกายอีกแล้วครับ หลอเจียอิงนะครับเป็นนักแสดงงิ้วที่ก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงตลกระดับแถวหน้าของวงการในยุค 90 ครับโดยบทบาทที่แสดงเนี่ยเป็นที่จดจำของเขาก็คือการเล่นหนังตลกจาก ของโจซิงฉือครับเรื่อง A Chinese Odyssey รวมถึงหนังตลกสายลับนะครับเรื่อง From ปักกิ่ง with Love หรือพยัคฆ์ไม่ร้ายคังคังฉิกด้วยครับ
应该是他向我要求结婚。
เรียกว่ายิ่งกว่ามหัศจรรย์อีกนะครับเป็นมะเร็งนี่สามารถหายได้นี่โชคดีมากๆ
ครับ ครับผม